หนุ่มบวชให้แตงโมหลังปักธูปทำพิธีธูปหักต่อหน้าต่อตาถ้าเจอจะบวชให้จากกรณีแตงโมนิดาดารานักแสดงชื่อดังหายจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระราม 7ท่าเรือพิบูลสงครามเขตจังหวัดนนทบุรีระหว่างล่องเรือกับเพื่อนๆโดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงนักประดาน้ำระดมลงพื้นที่ค้นหานักแสดงสาวตั้งแต่ช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์จนต่อมามีรายงานว่าพบดาราสาวแตงโมนิดาแล้วท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและแฟนๆล่าสุดในเพจ Facebook ชื่อว่าร่วมกตัญญูจุดบางบ่อก็ได้มีการเผยเรื่องราวของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโดยได้ระบุว่าทางแอดมินขออนุโมทนากับลูกเพจท่านนี้ที่คอมเมนต์และคอยติดตามดูไลฟ์สดของทางเพจโดยลูกเพจระบุว่าถ้าพบคุณแตงโมจะบวชต่อให้คุณแตงโม1 เดือนขอเชิญลูกเพจทุกท่านอนุโมทนาเพื่อเป็นบุญกุศลให้แก่ด้วยครับซึ่งทางด้านผู้ใช้ Facebook รายนี้ก็ได้มีการแชร์โพสต์ดังกล่าวพร้อมระบุข้อความว่าอิ่มบุญไปอีกหนึ่งแฮชแท็กขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่แตงโมด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ